สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ได้มีเวลาพูดคุยหารือกับผู้บริหารระดับสูงของหลายองค์กรเลยนะครับ เป็นโอกาสที่หลายองค์กรพยายามที่จะพัฒนาระบบ เอช อาร์ ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าหลังจากพ้นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักไปแล้วเนี่ยนะฮะ องค์กรต่างๆก็พยายามที่จะพัฒนาปรับปรุงตนเอง เพื่อให้มีแรงดึงดูด แล้วก็สามารถที่จะเก็บรักษาสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานขององค์กรได้ โดยเฉพาะองค์กรที่กำลัง growth นะฮะ กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ย เขาต้องการกำลังคนที่เป็นคนเก่งเข้ามาเสริมทัพเนี่ยค่อนข้างเยอะ เวลาเราได้คุยกับผู้บริหารเนี่ยก็มักจะมีประเด็นในเรื่องของการบริหารคนเป็นหลักเลยนะครับในยุคนี้ หลายองค์กรเนี่ยมีเทคโนโลยีนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีเครื่องจักรที่ทันสมัยมากๆ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าองค์กรเหล่านั้นยังคงขาดทรัพยากรบุคคลมือดี ที่จะมาบริหารจัดการเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นที่มีอยู่ ให้สามารถแบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลอย่างเต็มที่นะครับ แล้วเท่าที่สังเกตมันก็เป็นปัญหาที่วนเวียนวนเวียนกันอยู่แบบนี้มาตั้งแต่ในอดีตจนกระทั่งในปัจจุบัน แล้วก็เข้าใจว่าในอนาคตปัญหาเหล่านี้น่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับ เราลองมาดูกันทีละข้อนะฮะ ปัญหาข้อแรกคือหลายองค์กรในยุคนี้ขาดแคลนพนักงานใหม่ๆที่มีคุณภาพ คำว่ามีคุณภาพเนี่ยอาจจะฟังดูแล้วมันแปลกๆดู จริงๆเราขาดพนักงานที่แมทช์กับเราอะครับ คือเรามีการตั้งประเด็นตั้ง qualification มีการกำหนดคุณสมบัติที่ชัดเจน แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถหาคนที่มีคุณสมบัติแบบนั้นเข้ามาได้ตรง เพราะอะไร เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งในตลาดมีคนกลุ่มนี้น้อยลง เขาเป็นนายตัวเองมากขึ้นนะฮะ หลายๆคนเนี่ยออกจากธุรกิจที่ตัวเองทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนออกมาตั้งธุรกิจของตนเองก็เยอะนะครับ เด็กรุ่นใหม่ที่เดินจบจากรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเดินออกมาจากรั้วมหาลัยก็ไม่สนใจที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเกินกว่าครึ่งแน่ๆล่ะครับในยุคนี้ ส่วนใหญ่เราจะเห็นนะครับในโปรไฟล์ของเด็กกลุ่มนี้ไม่ว่าจะในโซเชียลมีเดียเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะจั่วหัวไว้เลยว่า self employed เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กต่างๆ เยอะแยะ แล้วเดี๋ยวนี้ช่องทางในการทำเงินเนี่ยมันมีเยอะมากขึ้น มันเลยทำให้คนกลุ่มนี้เดินสู่มนุษย์เงินเดือนน้อยลง พอน้อยลงเนี่ยปัญหาคือ เอช อาร์ ในยุคนี้ก็จะหาคนเพื่อจะเป็นแคนดิเดตในการที่จะคัดเลือกคนเข้าทำงานได้น้อยลงไปอีก ประเด็นที่ตามมาก็คือมันจะมีวิธีการอะไรไหมที่พอเราเปิดรับสมัครพวกเนี่ยจะมีคนเก่งๆ คนเป้าหมายมาสมัครงานกับเรา ในยุคนี้หลายองค์กรก็เลยไปโฟกัสที่ employer branding นะฮะ คือการสร้างแบรนด์นายจ้างของตัวเองนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ โอเค บริษัทขนาดใหญ่อาจจะมีภาษีดีกว่า เพราะว่าชื่อเสียง ไซส์ขององค์กรมันเห็นเด่นชัดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าในยุคนี้บริษัทขนาดเล็กจะสู้บริษัทขนาดใหญ่ไม่ได้นะครับ ในหลายธุรกิจเนี่ยองค์กรสตาร์ทอัพสามารถที่จะหาคนเก่งๆได้เพียบเลยนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาอาจจะโฟกัสลงไปในกลุ่มที่ ถูกจุดนะ ถูกตรงตรงกับจุดที่เขาต้องการเลยอย่างเงี้ยฮะ เช่นในหลายๆแห่งที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยเขาก็จะมีเพจต่างๆ มีโซเชียลนะมี TikTok อะไรต่างๆที่ใช้ในการโปรโมท ใช้ในการประชาสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งให้ความรู้เกี่ยวกับองค์กรตัวเองเนี่ยออกสู่ประชาชน แล้วก็เข้าไปตีกลุ่ม กลุ่มพนักงานเป้าหมายที่อยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกับที่เขาจะเลือกเนี่ยนะฮะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้กลุ่มพวกนี้ follow เขามากขึ้น พอถึงเวลาเขาประกาศรับสมัครงานในกลุ่มตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปประกาศนอกกลุ่มเลยนะครับ กลุ่ม follower เยอะๆเนี่ย เอฟ ซี ของธุรกิจเหล่านั้นก็จะแห่กันมาสมัคร อย่างน้อยก็มีคนที่มี passion ตรงกับสิ่งที่บริษัทต้องการมาสมัครงานกับเรา แม้ว่าจำนวนอาจจะไม่ได้เยอะแบบมโหฬาร แต่มันตรงนะครับ ถูกไหมฮะ คนที่มาสมัครงานนี่คุณสมบัติอาจจะไม่ตรงนักแต่ passion เขามี เวลาสตาร์ทอัพพวกนี้เวลารับคนเนี่ยผู้บริหาร ซี อี โอ ของสตาร์ทอัพหลายคนบอกว่าเขาไม่สนนะนะว่าเด็กคนนี้จบมาจากอะไร มหาลัยอะไร เกรดอะไร แต่ถ้าเขามี passion เขามีพลังในการที่จะเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้มันสอนกันได้ ผิดกับคนเก่ง แต่ถ้าเข้ามาโดยไม่มีพลังที่อยากทำงานเนี่ยเขาก็ไม่อยากได้ อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งซึ่งในปัจจุบันเกิดขึ้นเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นหลายองค์กรที่บ่นให้ฟังว่าเอ้ยขาดแคลนคนเก่ง ขาดแคลนคนเก่งเนี่ยผมกลับมองว่าเราวางตัวเองผิดจุดหรือเปล่า ถ้าเราวางตัวเองถูกจุดนะครับ สร้าง employer branding ที่ดี หาช่องทางรุกเข้าไปในกลุ่มเป้าหมาย ผมว่ายังมีนะฮะ เราก็น่าจะยังคงหาได้เหมือนบริษัทเล็กๆ ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ก็ยังคงหาคนได้อยู่ตลอดเวลาที่เขาต้องการคนนะครับ ปัญหาที่สองเนี่ยที่มักจะเจอในยุคนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการขาดช่วงของกลุ่มผู้บริหารระดับกลาง อันนี้ขาดเยอะเลยนะฮะ บางองค์กรบ่นให้ฟังเยอะมากว่าพวกเรามีแต่กลุ่มผู้บริหารระดับสูง Director C ระดับ C level ถัดลงมาคือระดับเจ้าหน้าที่เลยฮะ ไม่มีกลุ่ม Supervisor หรือกลุ่ม Middle Manager ที่คอยที่จะรับช่วง หรือจะเป็นกลุ่มที่เราถือว่าเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งนะฮะ มันเลยทำให้องค์กรหลายแห่งเนี่ยขาดผู้สืบทอดตำแหน่ง ไม่มี successor หาตัวไม่เจอ พัฒนาก็ไม่ทัน ทำอย่างไรดีเนี่ยปัญหานี้ก็เป็นปัญหาต่อเนื่องมาอีก เพราะอะไรครับ สาเหตุที่เจอส่วนใหญ่นะฮะ คือองค์กรกลุ่มนี้มักจะมองว่าผู้บริหารยังคงอีกนานกว่าจะเกษียณ หลายคนบอกผู้บริหารระดับสูง C-level เพิ่งอายุ สามสิบ ปลายๆเอง โอ้ยอีกตั้งเกือบ ยี่สิบ ปี ถูกไหมแล้วเดี๋ยวนี้แทบจะไม่ต้องกำหนดอายุเกษียณกันเลยอะไปถึง หกสิบห้า เจ็ดสิบ บางคนยังแข็งแรงสามารถทำงานได้ดีอยู่ก็มีหลายคน ดังนั้นกลุ่มผู้บริหารระดับสูงก็เลยลืมเลยฮะ ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปสร้างผู้สืบทอดตำแหน่งตรงไหน สุดท้ายพอเวลาล่วงไปล่วงไปเนี่ย มันก็เริ่มเห็นแล้วว่า อ้าว ทำไมเราไม่มีคนตรงกลางมาคอยสืบทอดเลย พนักงานระดับล่างก็ยังมีความสามารถไม่มากพอที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งในระดับสูง พอค้นลึกลงไปในสาเหตุว่าเพราะอะไร เอ๊ะ ทำไมพนักงานบางคนก็อยู่กับเรามานานมากนะฮะ แต่ทำไมยังคงไม่สามารถที่จะขึ้นมาทดแทนตำแหน่งได้ คำตอบก็คือไม่ได้รับการพัฒนาอะไรเลย ยังคงวนเวียนทำงานแบบเดิม เงินเดือนก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายเวลาเรามีโครงการใหญ่ๆ มีการที่จะต้องการผู้บริหารระดับกลางขึ้นมาช่วยเสริมทัพเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพนักงานกลุ่มนี้ไม่สามารถขึ้นมาได้เลย เพราะไม่ได้ถูกพัฒนาไอเดียเกี่ยวกับการบริหารจัดการ ไม่ได้ถูกพัฒนาในเรื่องของ leadership มากพอที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งตรงนี้ได้ อันนี้มันก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการขาดช่วงที่หลายธุรกิจในยุคนี้ก็เจออยู่เหมือนกันนะครับ บางองค์กรก็บ่นให้ฟังเหมือนกันว่า เอ้ย พนักงานเก่าของเราเนี่ยอยู่มานานนะ คือเขาอยู่มานานจนกระทั่งมันอยู่ใน comfort zone ของเขาอะ ถึงเวลาจะให้พัฒนา ถึงเวลาจะเลื่อนตำแหน่งให้ อยากจะดันเขาขึ้น คำตอบที่มักจะได้จากพนักงานกลุ่มนี้ก็คือ อย่ายุ่งกับเขาเลยนะครับ ปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยหนูไปเถอะ หนูอยากจะทำงานแบบนี้ ผมอยากจะทำงานตรงนี้พอแล้ว ไม่ต้องไปขวนขวายอะไรมากมาย ขึ้นไปก็มีแต่เหนื่อย ขึ้นไปก็มีแต่ภาระ มีแต่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น ผู้บริหารบางคนก็ถามว่าคุณไม่อยากได้เงินเดือนที่สูงขึ้นเหรอ เชื่อไหมครับ พนักงานบางคนยังตอบว่าไม่นะครับ บอกอยู่อย่างนี้มันก็โอเคนี่ นายก็ยังขึ้นเงินเดือนให้นี่แหละ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ บริษัทบางบริษัทต้องมีโครงสร้างเงินเดือนเพื่อ กำหนดเพดานเงินเดือนไว้ไงฮะว่าถ้าคุณยังรักที่จะทำงานแบบเดิม ค่างานเท่าเดิม ไม่ได้เพิ่มหน้าที่ของรับผิดชอบเลยเนี่ย เงินเดือนมันก็คงไปได้ถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ต้องหยุดนะ มิฉะนั้นแล้วถ้าเราปล่อยให้เงินเดือนทะลุทะลวงไปเรื่อยเนี่ยนะครับ พนักงานเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ว่าอะไรฮะ เรียนรู้ว่าทำงานแบบเดิมอย่างเงี้ยก็สบายแล้วนี่ ไม่ต้องรับภาระสูงขึ้น ไม่ต้องรับผิดชอบสูงขึ้น แต่เงินเดือนสูงขึ้นสูงขึ้นทุกปี ถ้าเป็นแบบนี้พนักงานคนไหนที่อยากจะพัฒนาล่ะครับ จริงไหมฮะ มันก็เรียนรู้กันไปแบบเนี้ยว่าอยู่แบบเนี้ยดีละ ด้วยปัญหาเหล่านี้ครับ มันเลยทำให้ผู้บริหารในยุคนี้ต้องมานั่งประชุม ต้องมานั่งสุมหัวกัน เพื่อจะคิดว่า เอ๊ะ เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไง ทำไมคนของเรา มันมีปัญหาแบบนี้เยอะแยะ พัฒนาก็ไม่อยากจะพัฒนา บางคนเก่งมากนะครับ แต่ไม่อยากพัฒนา มันเลยทำให้ช่วงกลางของเราขาดคนที่จะมาสืบทอดตำแหน่งนะ พอเราขาดคนสืบทอดตำแหน่ง อ้าว นายๆข้างบน กำลังจะตบเท้าเกษียณอายุอยู่แล้วเราจะทำยังไงดีจะหาคนใหม่เข้ามาแล้วเขาจะเข้ากับ culture ของเราได้หรือเปล่านะครับคนใหม่เองก็หายากอีกคนที่มีคุณภาพก็ขาดแคลนบริษัทเราไม่สามารถจะไปหาคนตรงนั้นเข้ามาได้เลยมันหมุนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะวนเวียนวนเวียนกันอยู่แบบเนี้ย คำถามคือแล้วเราจะหาทางออกยังไงเพื่อจะให้ปัญหาเหล่านี้ค่อยๆถูกแก้ไปทีละเปลาะทีละเปลาะ นะครับวันนี้เราคุยกันถึงสาเหตุกันก่อนนะฮะว่ามันมีประเด็นพวกนี้นะมันมีปัญหาเหล่านี้อยู่นะท่านผู้ฟังในบริษัทตัวเองเป็นแบบนี้หรือไม่แล้วเดี๋ยวเรา ครั้งต่อไปนะฮะผมจะทำพอดแคสต์ที่จะคุยเกี่ยวกับวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเพราะอาจจะปัญหาแต่ละที่อาจจะตื้นลึกนะครับรุนแรงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแนวทางเหล่านี้อาจจะพอเป็นไกด์ไลน์ให้ท่านแก้ไขปัญหาไปทีละเรื่องอย่างน้อยก็พอได้แก้ไปทีละจุดนะครับเนื่องจากปัญหาพวกนี้มันถูกสะสมมานานนะฮะหลายท่านที่เป็นผู้บริหารนี่อาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวท่านเองอาจจะเป็นสาเหตุในการที่จะสะสมปัญหาเหล่านี้มาตั้งแต่ในอดีตลืมที่จะวางระบบลืมที่จะพัฒนาเพราะมองว่าตัวเองสามารถลุยงานได้ทั้งหมดเนี่ยพอถึงเวลาจะพัฒนาพอถึงเวลาจะวางระบบมันยากมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นถ้าช่วงนี้ท่านพอที่จะมีเวลามีโอกาสที่จะทำระบบต่างๆเหล่านี้รองรับการเติบโตของธุรกิจท่านเนี่ยผมว่าทำไว้เถอะฮะครั้งหน้าเราจะมาคุยกันว่าระบบเหล่านี้ที่จะตอบโจทย์เพื่อไม่ให้อนาคตเราวนเวียนอยู่กับปัญหาเหล่านี้มีอะไรบ้างอย่าลืมติดตามนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราสรุปกันในประเด็นเรื่องของสาเหตุของปัญหาเหล่านี้ไว้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันต่อว่าวิธีการในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ที่เป็นเป็นแนวทางเบื้องต้นน่ะมันจะมีวิธีการยังไงบ้างนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ